โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วย วันนี้จะมาเล่นเกมแตงโมกันอีกแล้วนะครับ จะพูดว่าอีกแล้วก็ไม่ได้เพราะไม่เคยเล่นเกมนี้ในช่องเลยนะครับ มีแต่ไปทำในช่องอื่นเอานะครับ วันนี้ก็จะมานะครับ มาเป็นการตีกันระหว่างแตงโมนะครับ กับข้าวโพดแมนนะครับ ซึ่งข้าวโพดแมนนั้นเขามีวิชาลับนะครับ หมัดอสรพิษต่อยทีหัวแตกนะ เห็นไหมครับ หัวไปตำกับข้างหลังแตกเลยครับ โอ้โห ดูท่าตีนเขาน่าจะเหม็นนะครับ เมื่อกี้ไอ้แตงโมกับลุกไม่ขึ้นเลยนะครับ ส่วนแตงโมนะครับก็จะมี อะไรดีวะ โคตรแหลกเลย <laughs> แตงโมนะก็จะมีสูตรโกงนะครับ นั่นก็คือเขามันมีหมัดวิเศษนะครับ ที่จะสามารถโจมตีคู่ต่อสู้ด้วยการโจมตีแบบนี้ได้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่า มันครับ อ๋อ ตายเอง เฮ้ย คนโง่ โอเคมาครับ ขาขาดเลยนะครับ ตัวเป็นแผลเลย ส่วนอันนี้ก็ตายตามนะครับ น่าสงสารนะครับ โอ้ น่าสงสารจังเลย ที่ขี้อ่ะ นะครับ ก็จะมีทหารนะครับ ทั้งทหาร <laughs> ทหารนะครับ แล้วก็ อะไรไม่รู้ ดูหน่อย อะไรวะ เฮ้ย หัวยิด โอ้ย นะครับ แล้วก็เขาจะตีกันนะครับ เขาตีกัน เฮ้ย ไม่เป็นไรหรอ โอ้โห รู้สึกว่านะครับ มันเหมือนเป็นรอยอย่างเงี้ยอะ แผลก็เหมือนแตงโมเลยอะ ก็ดีแล้วนะ จะได้เลือดออก โอเคครับ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ ทหารเป็นฝ่ายชนะครับ ชื่อว่าลุงตู่ด้วยทหารคนนี้หนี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 